โอเคเฮ้ยมันเป็นอะไรเนี่ย คือเมื่อกี้ผมอัดไปรอบนึงแต่ไม่รู้ทำไมมันเป็นแนวตั้งไง ผมต้องมาสองรอบคือตอนนี้แบตก็เริ่มแย่แล้ว ใครอยากให้ผมอัดเกม Hitman Reborn มั่งเกม Reborn ใหม่อ่ะ ผมก็ทำก็ปั๊มพลังได้ประมาณถึงแสนแล้วมั้ง เอ้ย ดัดไปตอนเข้าเกมได้ดีกว่าวันนี้มันนานไปแล้ว โอเคผมใช้ Wi-Fi ไม่ติด เวลาผมใช้เน็ตตัวเองติด คืออะไรกัน โอเคเดี๋ยวจะพาไปดูเหรียญก่อนดีไหมท่านผู้ชมจะดูอะไรเอ้ย ผมอัดก่อนดีกว่าเอองั้นผมพาไปดูเหรียญก่อนเลยดีกว่า อ่าเสียดายคลิปที่แล้วมากเลย แต่ก็แพ้ไปสองตาติด <laughs> ไม่เป็นไรนี่คือเหรียญโรเจอร์ของผมนะ เหรียญประมาณนี้นะคือมันเลี้ยวมากเหรียญที่เขาให้มาเลย แต่ก็ตัวซบก็จะเป็นเหรียญที่ดีขึ้นหน่อยเพราะว่า อะไรอะพูดไงดีผมอธิบายไม่เก่งงั้นให้ดูภาพมันเล่าเรื่อง นี่นะพลังชีวิต สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเป็นกลุ่มหมวกฟางกลุ่มหมวกฟางได้อีกสิบแปดพลังชีวิตสิบสี่ปุ๊บแล้วดูอีกเหรียญหนึ่ง หมวกฟาง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ พลังชีวิตอีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พลังชีวิตอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คือมันแบบ ผมว่ามันสุดแล้วนะเหรียญเนี้ยคือ ใช่ไหมก็อตซบใช่ใช่ใช่ พูดคนเดียวแล้วบ้าไปแล้วเนี่ย ขอโทษโทษมา ว่าตัวเองทำไมเจอในเกมนะครับ โอ้เสียดายไม่เป็นไรไปเถอะ เออใช่ผมลืมอธิบาย อธิบายเลยคือว่า ไอไอเนี่ย คือผมอะไอรหัส ซี พี ไนน์ ซี พี ศูนย์ ที่สุ่มธนบัตรไปด้วยไอหนวดขาวคือมันหายไปแล้วครับ ใช่มันหายไปแล้วครับผมลบ รีรหัสรหัสแล้วจริงๆผมจะย้ายไปเครื่องแม่ แล้วอีกอันหนึ่งที่ผมสุ่มได้โรเจอร์นะแล้วมีรหัสเก่าเพิ่งกู้คืนได้ ว่าผมนึกว่าเออ มันบันทึกในเครื่องพ่อไงอะ แล้วไอ้รหัสโรเจอร์ที่ผมสุ่มได้อีกรหัสนึงอะ มันก็บินไปจะย้ายเข้าเครื่องแม่มันก็ บิน แล้วก็ หลังนี้ผมก็สุ่มได้โรเจอร์สองตัวเลย คือไม่ได้เติมเลยโอเคงั้นไปเจอกันในเกมเลยครับผมจะเล่นกากหน่อยนะ โอเค ผมก็เจอแมทแล้ว คือว่าผมว่าตู้โรเจอร์นี้ก็จะแบบเขาน่าจะเอามาดักดักตู้ก่อนไคโดอ่ะไคโด เอ็กซ์ จะเข้าถ้าใครไม่รู้ก็ ไคโด เอ็กซ์ จะเข้าครับ ใช่ส่วนผมก็ไม่ ก็ไม่รู้จะเก็บดีหรือเปล่าเพราะ ตัวพวก อี เอ็กซ์ อะผมไม่แน่ผมจะเล่นเป็นตัวหลักดีหรือเปล่าดีเพราะว่ามันโกงเกินนะ แต่เล่นก็ได้ อุตส่าห์ได้มา ผมว่าถ้ามันโหดเกินเนี่ยพวก อี เอ็กซ์ เนี่ย แล้วมันก็จะเล่นสนุกไหม ความสนุกอาจจะลดก็ได้คือผมขออภัยเรื่องที่มันมีเสียงลมเข้า หรือมันอะไรนี่แหละ ขอโทษนะผมอัดเลียวไปเลย โอเคผมก็จะพยายามแก้แล้วกัน ใครชอบคลิปผมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยเป็นกำลังใจให้ผม มันไม่ได้ตังค์เลยแต่มันก็เป็นกำลังใจให้ผมอะ โอเคจังหวะนี้ ชาร์จโลกามาบึ้มไปให้หมดเลย โอเคผมฆ่าหนวดขาวเขาก่อน เอา cooldown skill สองโอเค ยึดยึดยึดดิเพื่อน รออะไรอะเอายึดสิ ยึดไม่ได้ ไอ้แบบนี้มัน bug bug ใช่มันคือ bug ผมเคยเป็นแล้วไอ้ไอ้แบบเนี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้าเอ้า คุณยิ่งตีเลือดผมเด้งนะตีตีสิบเปอร์เซ็นต์ฮิวสามสิบนะ ไม่ได้จะอวดนะไม่ได้จะอวดนะ ไอ้รหัสไอ้คานาบะตะผมอะสันเวลร้อยผมก็เสียดายอยู่แต่ว่าคือมีรถจะสวยดี อะไรเนี่ยโอ้ยคุซันโอ้โหย เฮ้ยคนนี้เขาโหดมากผม ตายเลยอะ เศร้า กลางมันยึดได้ยังโอเคยึดได้เมื่อกี้เป็นเพราะเน็ตผมไหม ที่ผมเคยบั๊กนะคือเน็ตมันดีมากเน็ตหรือ Wi-Fi เน็ตดิคือเน็ตมันดีมากเลยนะเว้ยเน็ตผมอะ แต่มันน่าจะบั๊กจริงๆแหละ ญาติคือยังไงญาติผมที่เล่นด้วยก็เป็นนะแบบนั้นอะต่อหน้าต่อตาผมเลย เล่นด้วยกันเงี้ย เฮ้ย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 ไม่ไม่เฟี้ยวนะนายไม่เฟี้ยวนะนาย เราไม่ชอบอะเราไม่ชอบอะเห็นเห็นล้อเท่ๆอะเออ เท่ร่างนี้ผมว่าเท่นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนอีกแล้ว ฟันไปก่อนลูกทรพีเหรอ ล้อเล่นล้อเล่น คนชอบเอสน่าจะ คงโกรธผมแล้วมั้งไง โอเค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  เฮ้ยเอาเอาหนวดขาวหนวดขาวบินนั่นน่ะหนวดขาวอยากบินไหมอยากไปหวันไหมอะหนวดขาวอยากไปหวันไหมอะอยากไปหวันไหมอะ ฮะคู่ปรับกันอะ ฮะอยากไปไหมอยากไปหวันไหมอะ เอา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  อืมฟาดไปก่อนหนึ่งจังหวะ ผมตบก่อนเลยอุ้ย สีต้มยำเลยอ่ะ สีต้มยำ อร่อยจัง โอเค ไปยึดเลยเพื่อนก็ดูซับ เราประเภทเดียวกันนะครับอืมใส่วิ่งกวนๆแต่โหดนะ แต่ก็ดูซบผมมันกากเลยเวลหกสิบเองโป้ง อ่าเฮ้อชนะไป โอเคไป เริ่มอีกตาหนึ่งเลยดีกว่าคือแบตก็น้อยแล้วโอเคไปเริ่มอีกตาหนึ่งเลยดีกว่าครับโอเค แต่ตาที่แล้วผมอัดไปมันโห มันหลุดอะแล้วมันก็เสียคะแนนฟรีโอเคไปเจอในแมตช์เลยโอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในด่านสเตทเดโรซ่าอีกเช่นเคย อ่าฝ่ายตรงข้ามเฮ้ยชิวชิว ผมจะเสียวกลัวแค่เอ็กเด็กกับ กับ รอวิ่งแดงก็ไม่ค่อยไอ้คุซันกลัวมันแช่แข็งไง ฝั่งผมมีแชงโอเคนี่ผมอัดเลี้ยวนะผมไม่ได้พากเลย อาจจะเล่นเกาๆหน่อยผมก็เล่นไม่เก่งแล้วก็ มันต้องใช้สมาธิคุยไปด้วย แต่ก็ดี โอเคผมก็ได้อยู่เลย โอเค แชงคุดแชงคุดนี่คือใครบอทหรือเปล่าแชงคุดเนี่ย เชงคุด เชง แชงแชงคุด ว่าน่าจะบอทหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเคไปเลย ยึดตรงนู้นเองเพื่อน เฮ้ยตีสองทิศอะคือผมตีได้นะเนี่ย ผมว่ามันช้าไม่รู้ดิ ถ้าเป็นพวกตัวรุจิเนี่ยก็จะตีสองทิศมันก็จะเร็วใช่ไหม ตัวนี้ผมว่ามันช้าว่ะมันวิ่ง เดินยังจะเร็วกว่า โอเคสโมเกอร์เหรอสโมเกอร์เหรอ ขอล้มอยู่เอาโอเค เนี่ยผมรำคาญคุซันจริงๆนะ มามามาเล่นกันนี่ก่อนเลย เอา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 ตายไปแค่นั้นแหละ เออขอขอเลือดขอเลือดก่อน โอ้ไม่มีว่ะไม่เป็นไรฟันไปก่อนฟันไปก่อน เฮือตาย จะ perfect ไหมโอ้โหเวลร้อยขนาดนี้ ผมชนะก็คงบ้าแล้วล่ะอุ้ย เออนี่แหละแชง ทำดีทำดี สวยเลยเพื่อนนายน่าจะเวลแปดสิบนะเราดูทรง อุ้ยเขาเวลร้อยนะเด็กแต่แชงมันแรงอยู่แล้วครับตัวมันอะ มันก็ยังได้นะผมว่าเล่นมันก็ยังไม่แย่นะ แต่ผมว่าโรเจอร์น่าจะโกงกว่าอยู่แล้วตัว ธาตุก็ชนะมันแบบ มันดูโกงกว่าเยอะเลยผมว่านะไม่ได้จะอวย ผมชอบแชงผมก็ขอโทษด้วย ผมว่าตัวมันโกงจริงๆนะ โอเค ปลาเสียวปลา ปลามายังไม่มาโอเค มันเคาน์เตอร์ว่ะตัวเคาน์เตอร์ เอาเอาไปนู่นแล้ว โอเค โอ้ยอะไรเนี่ยเน็ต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  เน็ตเน็ตเน็ตโอ้ยโอ้ยเจ็บเฉย เฮ้ยยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย เออ เด็กแตก เฮ้ยคือเน็ตผมมันแย่มากๆ เออ ปาดไปเสียง เสียงไปแล้ว โอเค ตานี้น่าจะชิวๆ คือเน็ตมันเป็นอะไรอะมันขึ้นหนึ่งขีดอะฝนตกก็จะประมาณนี้เลย อยากฆ่าเขาจังเลยยายคนนี้เลย โอ้แชงเออ แชงผมว่าตัวตึงเนี่ยตัวแบกเลย ตัวแบกเลยนะ มันนี่ของเพื่อนนี่ว่า ไอ้เคาน์เตอร์ไม่ชอบ เอ้ยโดนอีกแล้วโดนขัดทุกอย่าง ทำไมต้องโดนขัดทำร้ายโรเจอร์ได้ลงคอเลยเหรอ ทำร้ายโรเจอร์ได้ลงคอเลยเหรอ ได้ลงคอเหรอ ไม่ชอบนะไม่ชอบนะไม่ชอบนะเจอไม่ชอบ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 เฮ้ย เก็บ perfect ได้ไหมไม่ได้ ว้าไปว้ามาเน็ตผมเนี่ยแหละมันไม่ได้เป็นเพราะใครหรอก เขาไม่ได้โปนะผมเน็ตมัน เป็นอะไรอ่ะโอเค จบไปตานี้ ให้ความชิล ไป เป็นกำลังใจให้คนอื่น เฮ้ยขยายผมอัดเกมนี้บอลได้บ้างตอนนี้ผมกำลังดันพลังให้ได้หนึ่งแสนแล้ว จบตานี้ไปด้วยความสบาย เฮ้ยทำอันนี้เป็นปกคลิปดีไหม รูปโรเจอร์ไง เออได้อยู่โอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับไปแล้วไปจริงแล้ว